ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สองเดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์องค์สันติราช และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้วเพราะกลัวพวกยิว พระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงกระทำให้ข้าพระองค์รู้จักพระมัคคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของข้าพระองค์แก่ข้าพระองค์อาเมน และถ้าคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือองค์สันติราช เช่นเดียวกับที่เราได้กล่าวแก่สาวกของเรา เรากล่าวแก่เจ้าด้วยว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับเจ้าเถิด สันติสุขของเราจะดำรงอยู่ในเจ้าอย่างมั่นคง เพราะเราคือเพื่อนร่วมทางที่ไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า ลูกเอ๋ย ขอให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เพื่อที่เจ้าจะได้สัมผัสกับสันติสุขและการสถิตอยู่ด้วยของเราจงนมัสการเราผู้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์องค์เจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลาย และองค์สันติราช ลูกเอ๋ย เจ้าจำต้องได้รับสันติสุขของเราในทุกเวลาเพื่อที่น้ำพระทัยของเราจะสำเร็จในชีวิตเจ้า บ่อยครั้งเจ้าอยากใช้ทางลัดเพื่อไปให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด แต่หากทางลัดนั้น ทำให้เจ้าต้องหันหลังให้แก่สันติสุขของเรา จงเลือกที่จะเดินไปตามหนทางที่ไกลกว่า ลูกเอ๋ยมาเถิด ให้เราเดินไปด้วยกันบนหนทางแห่งสันติสุข และชื่นชมยินดีอยู่ภายใต้ การสถิตอยู่ด้วยของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป